และนี่คือโรงพยาบาลมาบตาพุดแห่งใหม่ที่กำลังจะเปิดดำเนินการ แต่ชาวบ้านจำนวนมากไม่มีทางเลือกต้องทนอยู่กับมลพิษต่อไป
แม้ว่าวันนี้มีความพยายามนำกฎหมายมาเอาผิดกับโรงงานที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นและสารเคมีที่ส่งผลกระทบกับชุมชนโดยมีการจัดตั้งคณะทำงานประสานความร่วมมือระหว่างรัฐบาลโรงงานและประชาชนในพื้นที่แต่ชาวบ้านก็ยังไม่มั่นใจ ชาวบ้านจำนวนมากตัดสินใจละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดและอพยพครอบครัวไปอยู่ที่อื่นเพื่อหลีกหนีมลพิษที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของพวกเขา
คือกลไกการย้ายหนีเนี่ยมันมันไม่ใช่กลไกที่ยั่งยืน อย่าให้คนระยองต้องเป็นก็เรียกอะไรเป็นเหยื่อของผู้ได้รับผลกระทบจากการพัฒนา
อนาคตเนี่ยเด็กรุ่นหลานหลานลูกๆหรือว่าเล็กกว่านี้ อายุที่แบบเป็นลูกหลานลูกของลูกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นหาดทราย แล้วก็น้ำทะเลที่เป็นสีครามและหาดทรายสวยๆ
แม้ว่าการประท้วงจะสามารถหยุดยั้งการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินของบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนได้ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นได้ส่งสัญญาณเตือนภัยให้สังคมไทยตระหนักถึงผลกระทบอันเกิดจากการปล่อยสารพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม และทำให้นายทุนรู้ว่าชาวบ้านไม่ยอมจำนนกับโครงการพัฒนาที่อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของพวกเขาอีกต่อไป
ค่ะ ปัญหาของบ้านฉางที่ตอนนี้ที่กำลังเจออยู่นะคะ เพราะว่า ก็แน่ใจว่าที่อาการที่ตัวเองเป็นอยู่มันก็น่าจะเป็นจากอากาศของมลพิษที่อยู่ใกล้ๆโรงงานน่ะเนาะเพราะเมื่อก่อนเราไม่เคยอยู่ใกล้โรงงานเราก็ไม่เป็น แล้วก็อยากฝากว่าโรงงานที่กำลังขยายใหม่ หรือคิดที่จะขยายใหม่อ่ะให้ทางผู้ใหญ่เขาช่วยดูด้วยว่าแก้ปัญหาของโรงงานเดิมหรือยัง โรงงานเดิมคุณยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยอะค่ะแล้วคุณจะเอาโรงงานใหม่มาให้เราอีกอะ มันเราละเราพวกเรารับไม่ได้แล้วอะโรงงานใหม่ที่กำลังจะขึ้นหรือคิดจะขึ้นอะขอให้หยุดไว้ก่อน
การรุกคืบของโรงงานอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สองของตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากเดิมผังเมืองได้กำหนดให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งสงวนไว้สำหรับการเกษตรและบ้านพักอาศัย เมื่อนิคมอุตสาหกรรมได้ซื้อที่ดินในบริเวณบ้านฉางเพื่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมผังเมืองที่กำหนดให้เป็นพื้นที่สีเขียวถูกปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่สีม่วงเพื่อประโยชน์ให้กับโรงงานอุตสาหกรรม
เมื่อเริ่มเปลี่ยนแปลงยังไง คือ เขาเปลี่ยนแปลงเขาจะไม่บอกอะไร การที่จะมาสร้างอุตสาหกรรมเขาก็เขาก็ไม่ทำประชาวิจารณ์ เขาไม่ทำเลย จนกระทั่งพวกพี่ต้อพวกบัญชางเขาลุกขึ้นมาต่อสู้คัดค้านกันอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วพอ อยู่ๆเขาก็เงียบกันไป แต่พอมาอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเรามานั่งเนี่ยอ้าวโรงงานมาขึ้นตรงนี้ละ เราก็งงว่ามันมาขึ้นได้ยังไง คือเวลาเขาทำอะไรเขาจะไม่ทำประชาวิจารณ์เขาจะไม่ถามชาวบ้านว่าคุณเห็นชอบไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเขาทำเลยเนี่ยยอดหงิกจากที่ไม่เคยเป็นเลยนะเนี่ยหงิกหมด เนี่ย ต้องฉีดยาซึ่งมันไม่ใช่สมัยก่อนมันไม่ใช่แบบนี้
พื้นที่เกือบสามไร่ของนางจันเพ็ญพันพิริยะวัย สี่สิบสาม ปีใช้ทำการเกษตรสองไร่และพักอาศัยหนึ่งไร่แต่เมื่อมีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามารายล้อมมากกว่าห้าโรงงาน
ธรรมดาลูกมันจะ จะโตทีนี้มันไม่โตมันจะเป็นได้ยังไง
ในระยะใกล้เคียงเพียงห้าร้อยเมตรทำให้ผลผลิตมันสำปะหลังและมะม่วงลดน้อยลง
เสร็จแล้วยามันก็แพง ถ้าเราไม่ฉีดยาก็ไม่ได้
ใบของพืชผลที่หงิกงอไหม้และลำต้นผิดปกติคือผลกระทบที่ฟ้องให้เจ้าของรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นมหันตภัยที่อยู่ใกล้ตัว
ก็ต้องทนอยู่ คือ ทนอยู่ว่า โอเคตอนนี้อยู่ตรงนี้แต่ถ้าอนาคตวันข้างหน้าเนี่ยถ้ามี ที่ว่า คือคือวางแผนไว้ว่าจะจะย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าเราดูแล้วเราไม่ไหวจริงๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย ถามว่าทำสวนได้ไหมอยากทำสวนทำสวนได้ไหมทำสวนก็ไม่ได้ มันไม่ได้ผลผลิต มันไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ว่าปลูกมัน มันก็ยังยอดหงิกเลย เพราะฟาร์มร้อนอะ เวลาที่เขาเดินเครื่องเดินอะไรเงี้ยมันร้อน มันร้อนมาก ก็คือ อยากจะให้พวกรัฐบาลพวกอะไรพวกนี้นะเขามามองมั่ง
ยอมอยู่จำยอมต้องอยู่เพราะเราอยู่ก่อนโรงงานมาทีหลังไงคะแต่โรงงานอ่ะเขาก็ต้องดูอ่ะว่าเขามาตั้งใกล้เราเกินไปอ่ะ แล้วพื้นที่ มันก็เปลี่ยนไปเลยอ่ะจากเหลืองเป็นม่วงโดยที่เราไม่รู้จากเขียวเป็นม่วงที่เราไม่รู้อ่ะมารู้อีกทีก็เนี่ย เป็นม่วงห่างบ้านเราแค่ห้าร้อยเมตรแล้วอะค่ะ
ตัวเองเป็นภูมิแพ้ประเภทว่า มลภาวะอะไรเงี้ยถ้าจะให้หายเขาบอกว่าพี่ต้องไปอยู่ในบรรยากาศที่ว่าอากาศที่ว่าดีกว่านี้ มันถึงจะทุเลาลง แล้วพี่ไม่ต้องไปหายาอะไรอย่างอื่นมานั่งกินหรอกกินมันก็จะแค่บรรเทาทุเลาแค่นั้น
แล้วอย่างเคยอาการหนักสุดเป็นยังไงบ้างคะพี่
ถ้าเป็นอาการหนักๆนี่รู้สึกก็จะหอบ หอบหายใจไม่ออกแล้วจะไอ มีเสมหะเนี่ย พวกนี้จะหนัก ถ้าเป็นถ้าไม่เรา ไม่ ถ้าเราไม่รักษาตัวหรือว่าไม่ระวังตัวอะไรเงี้ยอาจจะหายใจไม่ออกเลย
กลิ่นเหม็นจากโรงงานอุตสาหกรรมทำให้ชาวบ้านจำนวนมากเริ่มมีอาการเจ็บป่วย
พอเล่น
เด็กบางคนเริ่มมีผื่นคันตามแขนและขา
เป็นเลย แผลพวกนี้จะหายนานมาก แล้วจะเป็นเนี่ยใช่หมดเลยค่ะเนี่ยแขนเนี่ยใช่หมดเลย แล้วจะเป็นเนี่ยดำๆด่างๆเนี่ยเป็นหมดเลยค่ะเนี่ย เพิ่งจะหายอันนี้เพิ่งจะหาย เหมือนกันน้ำฝนน้ำอะไรหวัดเรื้อรังเขาแบบ กินยาก็ไม่หายอ่ะฟึดฟัดฟึดฟัดแน่นอยู่ในจมูกถึงอาการต้องแบบว่าต้องล้างจมูกกันเลยนะ แบบเอาน้ำเกลือเขาจะมีน้ำเกลือสำหรับล้างจมูกล้างข้างนี้ข้างนี้อะไรเงี้ยให้ออกทางปากให้เสลดอ่ะเสลดมันจะเป็นก้อนๆอ่ะ ให้ออกออกทางให้ออกมา แล้วเขาก็จะเข้ายังชั่ว พอรุ่งเช้าก็เป็นอีก ไปรักษาก็ไปหาหมอหมอเขาก็ให้ยามา ถ้าเกิดเราไม่ล้างจมูกให้ถึงถึงกับขนาดขนาดต้องนอนโรงพยาบาลเลยนะลูกสาวหนู นอนสองสามคืน เพราะว่าหมอเขาก็บอกว่าเสลดลงกระเพาะ เสลดลงกระเพาะแล้วพอกินอะไรเข้าไปก็จะอาเจียนออกมาอย่างนั้น